สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับผม นี่นี่ก็คือเซิร์ฟ Blox Petz ที่จริงผมน่าจะอ่านตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มเล่นเลยนะ อันนี้ผมก็โหดมาสักประมาณเวอร์เจ็ดสิบหกแล้ว นั่นมันก็โหดเกินไปนะครับผม ถ้าว่ามึงมาทำคลิปทำไม กูไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเดือนแล้วไอ้เหี้ย และก็ที่ผมสงสัยเซิร์ฟนี้อยู่อย่างหนึ่งเนี่ย ปึ๊บอ้อไงเพื่อน คือลงมาตรงนี้เนี่ยนะทุกคน ดูผลผมมันจะไม่มีอะไรนะครับ มีกล่องมีกระแพงเหี้ยนๆมันจะมีไว้ทำไม แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยฮะ Dark Step นะครับผม ปึ๊บกดเข้าไปสิ Dark Step Teacher Yo เวอร์ยูเล็กโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ มันจะใช้ราคา เอออะไรวะเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับผม นั่นคือราคาของ Dark Step Teacher ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่ว่า Teacher เนี่ยก็คือ คุณครูไม่ใช่วิชาก็ได้นะครับผม นั่นแหละ แต่แต่กูไม่มีตังค์เอ้ยมีตังค์ไม่พอไง มีแค่เจ็ดหมื่นเจ็ดเอง แล้วเพื่อนกับเราเรากำลังตีนะครับ เราก็ต้องตีช่วยเพื่อนนะครับผม เอ้าเพื่อนก็มีดาบนี่ไม่เป็นไร ตีช่องเชงช่องเชงดาบขึ้นดาบช่วง เดี๋ยวทำแบบนี้เออนี่แบบนี้ดิ อ้าว พี วี พี กับกูเหรอ ไอ้เชี่ย คิดว่ามึงตีกูเข้าก็ลองตีดูสิ พี่ โอเคมันก็ใช้ผลยางอ้าว ใช้ผลยางเหรอ พันช์ด้วย พันช์ ตูม เฮ้ยเออไม่โดน ปึ้ง สุดยอด เดี๋ยวเข้าไปเต้นใกล้ๆมันฮ่า เข้าไปเต้น ไม่ตายไม่เป็นไรด้วย คิดว่า นี่แค่นี้เราจะรอดจากเนื้อมือของข้าไอ้เนื้อมือของข้างั้นเหรือ แป๊บนึงมันไปไวจังวะ ตรงนี้แหละ ติ้วไม่โดนหรอกแบบเนี้ย อย่าไม่โร่ฟึบไม่โดน มันจะโดนได้ยังไงเราแบบนั้น ไอ้เฮียนี่แม่ง ปั๊บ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  ฮ่าเย่เยี่ยมจัดการได้ละ ตีจงเจงจงเจงจงเจงจางชง อืมช่างมันไป วันนี้เนี่ยเราจะไปเกาะที่ตรงไหนดี วันนี้นะผมคิดว่าผมเนี่ยจะฟาร์มเวลให้มันได้เวลร้อยเลยถึงจะจบคลิปนะครับทุกคน ลองดูว่า part เดียวเนี่ยวันเดียวเนี่ยเราจะเวลร้อยหรือเปล่านะครับผม อันดับแรกสิ่งที่เราควรจะทำเนี่ยนั่นก็คือการ ไปลอยดากไม่ใช่ เอ้าอยู่ในโหมด พี วี พี ด้วย ไงครับ โมอยู่คนละทีกับกูครับจึ๊งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้า อะ หืม ซ้ำเติมกูโอ้โห เชี่ยเอ้ยไม่เป็นไร จะว่าไปเนี่ยนะ เราควรจะทำอะไรก่อนดีไอเป็นอันดับแรก หาเงินนะครับผม และวิธีหาเงินที่เราจะทำได้ในตอนนี้เนี่ย ก็คือ หนึ่งเลยคือการล่าค่าหัวสองเลยคือล่า monster สามเลยก็คือตีบอส สี่เลยก็คือมันก็ยืนรอของอ่ะ ของหมายถึงของอะไรเหี้ยของแบบนี้เหรอมาใช่หมายถึงของแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูในบ้านไอ้เหี้ยนี่นะครับผม เย้ย แป๊บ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  คิดว่าผลแค่นี้จะทำอะไรข้าได้งั้นหรือ เนี่ยๆเพื่อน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 กูไปเอาอ้าวไม่มี โอเคครับเออกล่องแรกเนี่ยนะมันจะอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยๆผมเคย ไม่เคยดิผมเห็นนะ แล้วก็ ปึ๊บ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 อีกจุดหนึ่งจะเป็นเกาะไดมอนด์นะแน่ กูได้เก็บก่อนละ ชึบเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเออ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง เอ้ยไม่ต้องไปดูเลยเลยครับเข้าไปแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้แหละเออ อีกจุดหนึ่งน่ะจะจะเป็นจุดสุดท้ายของเกาะนี้นะครับ เอ้ยตก ใช่ไหม เออใช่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 จุดสุดท้าย ปิ้ว ปิ้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหม เก็บจืบ อืมแปดร้อย เกือบจะเก้าร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นหอคอยนะครับ มีบันไดให้อยู่นะ ตอนขึ้นมันขึ้นบันไดแต่ตอนลงมันไม่ลงบันไดหรอก ถ้าว่าตรงนี้มันช่วยอะไรได้ช่วยให้มึงตกลงไปตายได้ ประเด็นคือไอ้เหี้ยเนี่ยมันตกจากที่สูงไม่เป็นไรเว้ย เป็นนึงนะ เสือกสิชื่อ ปึ๊บปึ๊บโอเคเยี่ยม ฟึบโดดดึงดึงเลย เอาเหรอนะได้เวลาทำภารกิจการฟาร์มแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ผมกำลังฟาร์มเลยแล้วกันนะครับ เออเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะครับเอเรื่องฟาร์มเวล แม่งบาร์กี้เกิดยากยากนะครับทุกคน จุดที่ผมไอ้คลิปนี้เนี่ยนะสิ่งที่ผมจะมาทำนั่นก็คือ จะมาบอกนะครับว่า ปิง จืบจืบ เอออะไร black cap เบ black cap black cap black cap black ขบอะไรสักอย่างนึงแหละอ่านไม่ออก แต่ข้างข้างหน้ามันเป็น black ก็คือดำผ้าคลุมสีดำนะครับ นี่พอใช้แล้วปั๊บจึ๊บ ปึ้ง มันก็จะเพิ่มเลือดหนึ่งร้อยแล้วก็เพิ่ม energy อีกหนึ่งร้อยนะครับ นี่แหละครับสภาพของมันนะครับเนี่ยนี่นี่นี่ โอ้โห เท่นะ เผื่อมีคนสงสัยนะครับว่าไอเนี่ยมันเอามาจากไหนนะครับผมมันต้องไปฆ่าบอสหรือเปล่าทำเหี้ยอะไรหรือเปล่าบอกเลยนะครับว่าไม่นะครับผมนะ ไม่นะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับผม แค่คุณไปเกาะมารีฟอร์ดแล้วก็ไปเออจุดหอคอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ตอนแรกเราก็ต้องมีเรือนะครับ ซึ่งด้วยความที่งบประมาณกู ไม่มีนะครับเราก็จะเอาเจ้าสิ่งนี้ครับ อืม จื๊บ แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับเออไปแบบนี้มันคงจะช้าเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น เราจะมาเพิ่ม speed นะครับนั่นก็คือกดอันแรกสปีดโบ๊ท มันจะเป็นทำให้เรือเราไวขึ้นเฮ้ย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  จึงโอเค ไปแล้วครับ คือให้ทุกคนเนี่ยขับตรงมาจากเกาะนี้นะให้เลี้ยวไปประมาณตรงเนี้ยเนี่ยตรงไปแบบนี้ นะครับ ถ้าเอ้ยเดี๋ยวนี่นี่นี่ทุกคนตรงไปต่อเลย ถ้าใครเกิดอยู่เกาะตรงเนี้ยเป็นเกาะเริ่มต้น เนี่ยเกาะตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นแหละ เป็นเกาะตรงนี้ก็คือเป็นเกาะเออเอ เออ โจรสลัดหรือเปล่า เออกองทัพเรือ ลูกเรือเออตรงนี้แหละทุกคนไม่รู้มันเรียกอะไรนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเกิดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมตอนผมเล่นครั้งแรกผมก็เกิดอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะให้ทุกคนเนี่ยขับเรือนะครับมันไวขึ้นป่ะนี่ ให้ขับเรือเนี่ย เลยไปตรงนี้นะครับไปข้างหลัง เดี๋ยว ไม่มีเพลงเหรอ ช่างมัน เนี่ยให้ขับตรงไปเลยนะครับไปข้างหลังนะครับ อืม อืมมีเรือใครด้วยเดี๋ยวไปปล้น ไปปล้นไหมไม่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  นะครับก็ขับตรงไปตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ผมเนี่ยครับล่องเรือไปถึงเลยแล้วกันนะครับผม แต่เดี๋ยวเลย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  เลยเลยเลยจังหวัดเลยนู่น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 อยู่นู่นนี่ครับทุกคนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละ ให้ขับมาครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับไมลีฟอร์ด ตรงนี้ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นเกาะลอยฟ้าตรงนั้นอะจำได้ เนี่ยขับตรงไปเลยนะครับที่ไมลีฟอร์ดนะครับผม จุดที่ S หรือ S มันอาคีเนี่ยผมเกือบถูกฆ่า ก็ก็โดนฆ่าแล้วเลยนะไม่ spoil หรอกไปดูเอง นี่นะครับตรงที่มันจะมี tower หรือหอคอยเยอะๆหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนุนห้าหกอีกด้านโน้นหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ ให้มาเกาะตรงนี้นะครับผม กูจอดเรือไว้ตรงนี้แหละวิธีกลับกูก็แค่ ตกทะเลตายแค่นั้นเอง เนี่ยครับไมลีฟอร์ด นี่ตรงนั้นก็จะเป็นท่าเรือนะครับขับเข้ามาครับก็จะเจอนะครับ ส่วน tower ที่เราควรไปไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงเนินตรงตรงนี้มันบ้าน แต่เป็นตรงนี้เรืออยู่ตรงนั้น ให้ขึ้นมาตรงหอคอยตรงนี้นะครับ ที่มันมีหีบสมบัติ คือก็ คือใครที่มีเอออะไรวะ ใครที่มีวิชาเออไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยวิชาโดดชมจันทร์นะครับ ดึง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 ไปเลยนะก็จะสบายหน่อย ส่วนคนที่ไม่มีก็ อืมไม่ต้องมาก็ได้นะ ก็ขึ้นไปต่อนะครับ จนถึงสุดปลายนะครับผม ไม่ใช่ปลายสีแดงนะ stamina กูหมดแล้วจังหวะนี้ ขอพักสักครู่นะครับผมนะ อืม เฮ้ยเสียงอะไรวะ มันมีคนอยู่อีกเหรอ วู้อืม ตรงนี้ ขึ้นไป เฮ้ย ขึ้นไปดิเฮ้ย นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงไปนะครับ ไม่ต้องใช้บันไดนะครับ ลงไปแบบวึบโอเค มันจะมีคนชื่อว่า พาลุสมาพารัสมั้ง นั่นแหละ แล้วก็ปึ๊บ คุยกับมัน ปึ๊บ จะคุยเหรอ แล้วก็กดแท็กเข้าไปนะครับผม แล้วมันจะว่าโลเฮียดา นี่นะ มันก็จะขายผ้าคลุมในราคาห้าหมื่นเหรียญ ซึ่งผมก็ซื้อไปอันเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผม ก็จะได้ผ้าคลุมไอ้นี่มานะครับ ส่วนความสามารถของมันใส่เท่ๆนะ ใส่เท่ๆ มองโชยนะ มันจะเพิ่มเออเลือดหนึ่งร้อย stamina หนึ่งอีกหนึ่งร้อยนะครับผม นะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ แค่คนมีเงินแล้วก็มี skill น้องตายนะครับ skill น้องตายพ่อง นี่ไง skill น้องตายดึงดึง นั่นแหละนะครับทุกคน ก็มาสามารถแวะมาที่ My Resort แล้วก็ซื้อผ้าคลุมดำๆเท่ๆนี่ได้นะครับผม แม่บอกเลยว่าเท่จริงๆ มันคืออะไร นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเบะ